สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับวันทิพา ชาแนลนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง คุณประโยชน์ของผักบุ้งแดงกันนะคะ ไปเก็บมาเมื่อวานเนี่ย ไปเก็บที่ชายคลองมาค่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะ ตามท้องไร่ท้องนาของเรามีเยอะ ผักบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะตรงนี้ เพราะว่า แดงเองก็เพิ่งรู้เหมือนกัน คือเจ็บตามากนะคะ ก็เลยปรึกษาหลายๆท่าน แล้วก็ พอดีว่ารู้จักเชฟยันนะคะ เชฟยันก็แนะนำให้รู้จักหมอเป้า ก็เลยปรึกษาท่านหมอเป้าว่า เราเจ็บตา ตามองไม่ค่อยชัดเนี่ย แล้วก็เส้นเลือดในตาของเราเนี่ยแตกทำให้ตาแดงนะคะ เราจะทำยังไง นอกจากว่าซื้อยามากินแล้วมันยังมีอะไรอีกที่ช่วยเรา ให้ดีขึ้นได้นะคะ ท่านหมอเปาก็เลยแนะนำมาว่า ผักบุ้งแดงค่ะ ผักบุ้งนาเราเนี่ยนะคะ ที่เกิดตามท้องไร่ท้องนาเรานี่แหละค่ะ สามารถช่วยเราได้ แล้วเขาช่วยเรายังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ คือ เราก็ไปเก็บผักบุ้งมานะคะ เลือกดูที่มัน บริเวณที่มันสะอาดหน่อยเนาะ มันจะได้ไม่มีสารพิษเจือปนนะคะ แล้วก็เก็บมาเราก็มาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็หาภาชนะ หม้อของเรา ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็นำผักบุ้งของเราที่เก็บมานะคะ มาต้ม ต้มแล้วก็ ปล่อยควัน ปล่อยควันออกก่อนนะคะ คือเราเอาหม้อ ต้มผักบุ้งของเราเนี่ย มาอังตาเรานะคะ ใช้ควัน ใช้ควันน้ำนะคะ ที่ต้มผักบุ้งเนี่ย มาอังที่ตาของเรา แต่เราต้องระวังด้วยนะคะ อย่าให้มันร้อนเกินเนาะ ค่อยๆเปิดฝาหม้อนะคะ ฝาหม้อที่เราปิดไว้ครั้งแรกเนี่ย เราเปิดควันทิ้งไปก่อนเนาะ เราก็เอาหลังมือของเรานะอังดูก่อนนะคะ อย่าให้มันร้อนเกินไปนะ เอาแค่ พอรมได้นะคะ ทำวันหนึ่งสักครั้งสองครั้งเนี่ย ถ้าใครมีเวลาก็ ทำบ่อยได้ค่ะ นี่แดงทดลองมาแล้วค่ะ คือมันโอเคนะคะ มันช่วยได้เยอะเลย ก็ลองก็ลองทำดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ เจ็บตาตามองไม่ค่อยชัด แล้วมีเส้นเลือดในตาแตกทำให้ตาแดงเนี่ยค่ะ ก็ลองทำดูเนาะ แต่ใครจะได้ผลอะไรยังไงเนี่ยก็แล้วแต่กรณีนะคะ แล้วก็ต้องระวังด้วยนะ อย่าให้มันร้อนเกินไปนะคะ มันจะเป็นอันตรายได้ เอาไว้คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ใครคิดว่ามันมีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องวันทิพาชาแนลด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาด ก็ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวกันด้วยนะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์กันนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน